สวัสดีค่ะ ชาวราศีธาตุลมนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Judgement Tarot นะคะ วันนี้ก็อยู่กับเมย์เหมือนเดิมนะคะ คนที่เข้ามาใหม่ยินดีต้อนรับเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกัน คนที่ติดตามตลอดขอบคุณมากๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจและเป็นค่าครูกันด้วยนะคะ อยากดูดวงส่วนตัวปรึกษาส่วนตัวแอดไลน์ ไอ ดี ที่เมย์ให้ไว้ใต้คลิปมาได้เลยนะ โอเคค่ะ ธาตุลมนะคะ คลิปนี้จะเป็นความรักของชาวราศีธาตุลมนะ ในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนพฤษภาคมค่ะ หมายเลข สี่สิบเอ็ด นะคะ Seven Chakra Archangels Uriel นะคะ ช่วงนี้เซนส์แรงนะคะ ช่วงนี้เซนส์แรงลางสังหรณ์แม่นนะ ชาวราศีธาตุลม หมายเลข ห้าสิบสาม Magician and the Mirror ว้าว หมายเลข สิบหก Patience เป็นช่วงเวลาที่คุณเองเนี่ยมองว่าถ้าคุณเองเคยไปร้องขอความช่วยเหลือจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือเคยอธิษฐานอะไรไว้ จริงๆอ่ะเขาบอกว่าพรนั้นอ่ะคุณจะได้รับนะ แต่ช่วงเวลานี้คุณเองจะต้องอดทนก่อน เป็นช่วงเวลาที่หลายๆอย่างเข้ามาในชีวิตคุณ จะเข้ามาทดสอบความอดทนของคุณนะคะ ว่าคุณเองมีความอดทนมากพอหรือเปล่า แต่เขาบอกว่านะคะ สิ่งที่เมย์ได้พลังงาน บางคนคุณตอนนี้คุณอกหักนะ คุณอาจจะไปขอพรว่าขอให้ความเจ็บปวดนี้มันหายไป ขอให้เจอแต่ความรักดีๆ แต่มันเป็นลักษณะพลังงานที่ว่าในวันนี้คุณเองยังไม่พร้อมที่จะเปิดรับใครเลย คุณเองยัง ยังเจ็บอยู่ ยังอกหักอยู่ แล้วจะให้มีรักใหม่เข้ามาตอนนี้ แล้วคุณเองพร้อมที่จะเปิดรับหรือเปล่า ช่วงนี้พยายามดูแลตัวเอง ดูแลหัวใจตัวเองนะคะ แล้วก็เชื่อเซนส์ตัวเองในการคิดในการตัดสินใจเนาะ ถึงแม้ตัวหัวใจตัวเองจะเจ็บปวดแค่ไหนก็ตามนะคะ รอเยียวยาหัวใจตัวเอง แล้วก็รอจังหวะเวลาที่ใช่ มันเหมือนจักรวาลหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังพยายามบอกคุณว่าทุกอย่างมันมีเวลาของมัน แล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นมันเองก็มีเหตุผลในตัวมันนะคะ ไพ่หมายเลข สามสิบสอง Here and Now นะคะ หมายเลข หก Not for you ไพ่บอกว่าให้คุณอยู่กับปัจจุบัน พลังงานของคุณตอนนี้อยู่กับปัจจุ- อยู่กับปัจจุบัน อดีตช่างมัน อนาคตไม่ต้องไปกังวล อะไรที่มันไม่ใช่นะคะ มันจำเป็นจะต้องหลุดออกไปจากชีวิตคุณ เพราะว่าสิ่งนั้นคือสิ่งที่มันไม่ใช่ คือความรักที่มันไม่ใช่ บางทีตัวคุณเองอาจจำเป็นจะต้องปล่อยไปนะคะ หมายเลขห้า ไพ่ Orphans บางคนคุณน่าจะถูกบอกเลิก ถูกทิ้งนะคะ โดนเท นี่คือพลังงานที่ไม่ได้ แต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ พลังงานจักรวาลนะคะ ไม่ว่าจะเป็นศาสนาไหนที่คุณนับถือ ไม่ว่าจะเป็นพุทธ คริสต์ อิสลามนะคะ เมย์รู้สึกว่าสิ่งที่คุณนับถือนั้นน่ะ เขากำลังจะบอกคุณว่า เพราะว่าคนคนนั้นน่ะ ไม่ได้ใช่ ไม่ใช่สำหรับคุณ ไม่ใช่สิ่งที่คุณเองจะต้อง ไม่ใช่ความรักที่ใช่นั่นแหละนะคะ มัน แล้วมันเขาก็ไม่ใช่ความรักที่ดี บางคนตอน ตอนนี้ตัวคุณเองกำลังมาตั้งคำถามกับตัวเองว่าทำไมวันนี้ถึงถูกทิ้งที่ผ่านมาทำอะไรผิดนะที่ผ่านมาเราไม่ดีตรงไหนที่ผ่านมาเราเราไม่เต็มที่กับความรักยังไงคุณเองอาจจะกำลังมีคำถามกับตัวเองลักษณะนี้อยู่แต่ไพ่ขึ้นมาบอกชัดเจนว่าขอเพียงแค่คุณปล่อยวางแล้วเข้าใจว่าเพราะว่าคนคนนี้เขาอาจจะยังไม่ใช่คนที่ใช่สำหรับคุณหรือว่าอาจจะยังไม่ใช่จังหวะเวลาที่ดีที่คุณจะต้องได้เจอความรักหรือว่าอาจจะยังเขาอาจจะยังไม่ได้ไม่ได้เป็นเวอร์ชั่นที่ดีที่จะเป็นคนรักที่ดีให้คุณได้ในตอนนี้นะคะนี่คือสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกถ้าพลังงานนี้เป็นพลังงานของคุณเรื่องราวนี้เป็นเรื่องราวของคุณนะคะก็ฟังกันต่อได้เลยต่อไปเมย์จะใช้ไพ่ทาโร่นะคะมาดูว่าชีวิตตอนนี้ธาตุลมเป็นยังไงบ้างความคิดความรู้สึกเป็นยังไงบ้างนะคะประกาศนะคะประกาศนะคะประกาศ <laughs> นะคะเขาประกาศนะคะประกาศอะไรไม่รู้นะคะผู้ใหญ่บ้านประกาศ <laughs> เออไม่เป็นไรนะคะถ้าได้ยินก็ฟังไป <laughs> ถ้าไม่ได้ยินก็ไม่เป็นไรนะคะโอเคอ่ามาดูว่าตอนนี้ความคิดความรู้สึกของชาวราศีธาตุลมเป็นยังไงบ้างนะคะความคิดความรู้สึกของชาวราศีธาตุลมตอนนี้เป็นยังไงบ้าง Five of Wands นะคะรู้สึกสับสนรู้สึกตีกับตัวเองนะคะถ้าไม่ตีกับตัวเองก็อาจจะตีกับคนรอบข้างได้ช่วงนี้รู้สึกว้าวุ่นนะคะรู้สึกใจร้อนรู้สึกเหมือนไฟมันสุมซวงเป็นพิเศษนะช่วงนี้ชาวราศีธาตุลมไพ่ The Emperor ขึ้นมานะคะคุณอาจจะมีปัญหากับชาวราศีเมษหรือว่าชาวต่างชาติต่างศาสนานะคะได้คุณน่าจะต้องดีลจะต้องแก้ไขปัญหาน่าจะดีลกับคนที่ค่อนข้างมีอีโก้แล้วเขาคนนั้นน่าจะมีความเชื่อมั่นในตัวเองสูงมันก็เลยทำให้คุณรู้สึกว่าคุณค่อนข้างเหนื่อยกับการที่ต้องมาดีลปัญหาบางคนตอนนี้มีปัญหาในที่ทำงานเพื่อนร่วมงานนะคะหรือว่าหัวหน้าไพ่ขึ้นว่าช่วงนี้ชีวิตคุณเองจำเป็นจะต้องยืนหยัดและต่อสู้เพื่อตัวคุณเอง คุณเองมี passion เท่าที่เมย์เห็นนะคุณเองมี passion ที่คุณเองต้องการที่จะทำ มีสิ่งที่ตัวเองต้องการจะทำนะคะ มีมีทางที่ตัวเองต้องการจะไป แต่ตอนนี้มันมันมีอุปสรรคนะคะ มันมีปัญหาเข้ามา มันมีคนเข้ามาขัดขวาง หรือว่ามันอาจจะมีคนเข้ามาให้แบบว่าไม่เห็นด้วยกับสิ่งที่คุณจะเลือกนะคะขยายไพ่ Five of Wands King of Swords สิ่งนี้ปัญหานี้จบได้ด้วยคำว่าเหตุและผลนะคะ ด้วยสติและปัญญาของตัวคุณเอง เลือกใช้คำพูดที่ฉลาดจะทำให้คุณอ่า แก้ไขปัญหาที่มีอยู่กับคนรอบข้างได้ พูดเองบางคนคุณน่าจะมีปัญหากับชาว กับ ไม่ใช่ชาวสิ กับเพศ เพศชาย เป็นผู้ชายนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นเพศไหนก็ตามนะ แต่มันขึ้นว่าเพศชายค่อนข้างมีผลและมีอิทธิพลกับตัวคุณเองในช่วงนี้ค่อนข้างเยอะนะคะ ไพ่ Seven of Wands ขยายไพ่ Page of Cups ถ้าตอนนี้คุณอกหักอยู่ เมย์รู้สึกว่าคุณเองอยู่ในพลังงานของคนที่อกหักนะ แต่ก็ต้องแบกตัวเองไปทำงาน แต่ก็ต้องแบกตัวเองไปแก้ไขปัญหาที่มันวุ่นวายหลายๆอย่างในชีวิต มันเหมือนต้องแบกรับอะไรหลายๆอย่าง ต้องแก้ไขอะไรหลายๆอย่างในเวลาเดียวกัน เหมือนในระยะเวลาเดียวกัน ขณะเดียวกันที่ตัวคุณเองกำลังแก้ไขสิ่งเหล่านั้น คุณเองก็ถือหัวใจตัวเอง ถือความรักตัวเอง ถือความเมตตากับตัวเองไปด้วยในเวลาเดียวกัน แต่คุณอาจจะรู้สึกค่อนข้างยากลำบาก กับการที่จะรักตัวเองได้ หรือค่อนข้างมีกำลังใจในเวลานี้นะคะ ไพ่ขึ้นว่าสถานการณ์ปัจจุบันคนค่อนข้างเหนื่อยเนาะ ค่อนข้างลำบาก ค่อนข้างมีปัญหาหลายๆอย่าง Knight of Wands กับไพ่ The Sun แต่ดวงคุณไม่ต้องห่วงนะนะคะ ไพ่ขึ้นว่าเดี๋ยวแสงสว่างจะเข้ามา ความสำเร็จจะเข้ามา ถ้าช่วงนี้คิดเยอะคิดมากนะคะ มีปัญหาหลายอย่าง ไพ่ Magician สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ จักรวาลเขาเองอยู่ข้างๆคุณ เขาเองคอยหนุนหลังคุณอยู่ ขอแค่คุณทำเต็มที่ในทุกๆวันนะคะ ความสำเร็จมันกำลังมันจะเข้ามา ขอแค่คุณอย่าท้อต่อปัญหาที่มันเกิดขึ้น ไม่ว่าสิ่งที่คุณเชื่อนั้นจะเป็นความรักที่ดีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นความรักที่ดี การเงินที่มั่นคง หรือว่าอนาคตที่คุณใฝ่ฝัน ถ้าตอนนี้มันถึงจุดที่มันลำบากมากๆ ขอให้อย่าอย่าท้อ ขอให้คุณสู้เท่านั้น นี่คือสิ่งที่จักรวาลหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกมา ไพ่ธาตุลมแม่รู้สึกว่าจักรวาลชัดเจนมากว่าเหมือนจักรวาลสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือนะคะ เขาอยากที่จะมาให้กำลังใจคุณในการอ่านครั้งนี้นะคะ มากกว่าที่จะมาบอกว่าชีวิตคุณจะเป็นยังไงบ้าง มันเหมือนคุณรู้อยู่แล้วว่าคุณต้องเหนื่อย แล้วเหมือนเขารู้อยู่แล้วว่าเส้นทางที่คุณเลือกที่จะเดินหรือสิ่งที่คุณจะไป ความรักใหม่ๆ หรือปัญหาความรักที่คุณมีตอนเนี้ย มันจะต้องยากแน่ๆในอนาคต เหมือนเขาแค่อยากที่จะเข้ามาให้คนมาฟังนี้ มาฟังคลิปนี้ มาเจอคลิปนี้เพื่อให้กำลังใจคุณว่า เออ เขาอยู่ข้างๆคุณเสมอนะ คุณเองไม่ได้อยู่คนเดียว คุณเองไม่ได้อยู่ลำพัง เขาคอยให้กำลังใจและหนุนหลังคุณเสมอ ขอแค่คุณอย่าย่อท้อแค่นั้นเอง อันนี้คือเรื่องราวนะคะ การอ่านของชาวราศีธาตุดินนะ <laughs> โอเค ต่อไป มาดูว่าสำหรับคนที่มีคู่นะคะ มีคู่ มีคู่กรณี คนรัก มีแฟน มีครอบครัวนะคะ มีคนคุยเนี่ย มาดูว่าเขาคนนั้นคิดและรู้สึกอย่างไรกับคุณ น่าจะเป็นคนที่เทคุณไปนะ ไม่รู้สึกว่าน่าจะเป็นพลังงานของคนลักษณะนั้นมากกว่า มาดูว่าเขาเองคิดและรู้สึกยังไงกับคุณช่วงนี้ไพ่ Five of Swords คุณกับเขาอาจจะมีปัญหากัน มีคำทะเลาะกันนะคะ มีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ไม่เข้าใจกัน ไพ่ The Devil คนนี้เมย์รู้สึกว่าเขาเอง ก็น่าจะชัดเจนในตัวเองอยู่แล้วว่าในช่วงเวลาที่คุณกับเขาอยู่ด้วยกันมันค่อนข้าง toxic เพราะตัวเขาเองค่อนข้าง toxic กับตัวเองนะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่แบบว่าเขาทำ เขาคิดว่าสิ่งที่เขาทำมันถูกแล้ว มันถูกต้องแล้วมาตลอด เขาก็เลยอาจจะไม่ได้ฟังคุณนะคะ ไม่ได้ ไม่ได้ฟังความคิดเห็นของคุณ ถ้ามันไม่ใช่เรื่องมือที่สามแม่มองว่าคนคนนี้เขาค่อนข้างที่จะมั่นใจในความคิดตัวเองค่อนข้างสูงมาก แล้วเขาก็คิดว่าสิ่งที่เขาทำมันถูกแล้ว โดยที่ไม่ได้แคร์ว่าคุณเองจะรู้สึกยังไง ไม่ได้แคร์ว่าคนรอบข้างจะรู้สึกยังไงกับการคิด การตัดสินใจหรือการกระทำของเขา อีโก้เขาสูงปี๊ด บางคนคุณน่าจะดีลกับคนที่เขาโปรไฟล์ดี แล้วเขาคิดว่าเขา ว่าเขาแน่นะคะ ว่าเขาแบบ เขาแบบดีที่สุดแล้ว เลิศที่สุดแล้วในโลกนี้ไม่มีใครดีเท่าเขาแล้วอะไรอย่างเงี้ย นะ นี่คือพลังงานของเขานะคะ อ่ะ ไหนดูซิว่า ตัวเขาเองคิดและรู้สึกอย่างไรกับคุณ เมย์ไม่ได้มีความรู้สึกเหมือนว่าเขารู้สึกผิดนะ แต่มันเหมือนมันเป็นความรู้สึกว่าก็เขาคิดว่าเขาตัดสินใจถูกแล้ว คุณจะเอาอะไรกับเขาอะไรเงี้ย นี่คือพลังงานของเขานะ อืม คุณอาจจะเกลียดเมย์ก็ได้ที่อ่านแบบนี้ แต่มันมันเป็นลักษณะประมาณนี้ นี่คือพลังงานที่เมย์ได้รับ ขยายไพ่ห้าดาบค่ะ ไพ่ Eight of Wands ตัวเขาเองติดกับการที่ไปเรื่อยๆ ไม่จริงจังกับใคร ชอบ passion ใหม่ๆ เหมือนเป็นคนที่พยายามหนีปัญหาตลอดเวลา เหมือนคนที่พยายามหาอะไรใหม่ๆตลอดเวลา ไม่สามารถที่จะ settle อะไรได้ ไม่สามารถที่จะอยู่กับที่ได้ ไม่สามารถที่จะหยุดอยู่กับใครได้นะตอนนี้นะคะ แม้ว่าคนคนนี้ลึกๆอ่ะเขาไม่ได้มีความสุขกับตัวเอง เขาไม่ได้มีความสุขกับชีวิตที่ตัวเองเลือกนะคะ ไม่ได้มีความสุขกับความ toxic ที่เขาดึงเข้ามาในชีวิตตัวเองนะ เขาเองค่อนข้างคิดเยอะคิดมากแล้วก็กังวลพอสมควร ถ้าคุณคิดว่าการที่คุณกับเขาอะเลิกกัน หรือเสียกันไป เขาไม่เจ็บปวด เมย์มองว่าคุณคิดผิด เขามองว่าการเลิกลาเขาเนี้ยมันเหมือนทำให้ตัวเขาเองเสียอะไรบางสิ่งบางอย่าง แต่แค่เขาเองไม่อยากจะยอมรับแค่นั้นเองว่าตัวเขาเองเสียอะไรไปหรือว่าตัวเขาเองรู้สึกผิดนะคะ ไม่อยากให้ตัวเองรู้สึกผิดอะ เพราะคิดว่าตัวเองตัดสินใจทำในสิ่งที่ถูกแล้ว ตอนนี้เขานิ่งเขาเงียบอยู่คนเดียวนะคะ พิจารณาหลายๆอย่าง ไพ่สี่เหรียญ อืม เขาคิดว่าตัวเขาเองเป็นสิ่งที่ดีที่สุดแล้ว <laughs> แต่ถามว่าคนคนนี้รักคุณไหมรัก มีความรู้สึกดีๆให้กับคุณ แต่ว่าเขาค่อนข้างเชื่อมั่นในความคิดแล้วก็การตัดสินใจของตัวเองค่อนข้างสูงนะคะ บางคนเขาอาจจะมีแฟนอยู่แล้ว มีใครอยู่แล้ว มีคนรักอยู่แล้วก็ได้นะคะ มันขึ้นมาเนาะ ถามว่าเขามีความรู้สึกดีๆกับคุณไหม มันเป็นความรักความรู้สึกดี แต่เมย์มองว่าในขณะเดียวกันน่ะ เขาเองก็ยังเปิดโอกาสให้ตัวเองได้เจอคนอื่นอยู่ตลอด เขา เขาทอดสะพานให้คนอื่นตลอด นั่นคือพลังงานที่ไม่ได้นะคะ ลักษณะของคนลักษณะนี้เมย์มองว่าเขาอาจจะเป็นคนที่เติม เติมไม่เต็ม ต่อให้คุณดีแค่ไหน ต่อให้คุณรักเขาแค่ไหน คุณไม่สามารถที่จะเติม เติมช่องว่างในหัวใจเขาให้เต็มได้นะคะ เพราะว่าเขาค่อนข้างขาดค่อนข้างเยอะ แต่เขามั่นใจว่าเขาไม่ขาด เออ <laughs> นะ เออ ประมาณนี้ เท่าที่เมย์ดูจากไพ่นี่คือความคิดความรู้สึกของเขานะคะ อืม ถ้าคุณอยากรู้ตอนนี้เขาเป็นยังไง ไม่ได้มีความสุขมากค่ะ ค่อนข้าง ค่อนข้างมีปัญหากับคนรอบข้าง แต่ก็ยังใช้ชีวิตไปเรื่อยๆได้ โดยที่แบบ โดยที่เหมือนทำตัวลอยเหนือดราม่าไปวันๆอะไรเงี้ย นี่คือพลังงานของเขานะ ราศีที่เกี่ยวข้องอาจจะเป็นราศี อ่า มังกร สิงห์นะคะ อ่า กันย์นะ ชาวราศีตุลนะคะ ก็ได้ที่ขึ้นมาลักษณะนี้เนาะ มาดูกันว่าถ้าเขาบอกคุณได้เขาอยากจะบอกอะไรกับคุณนะคะ ถ้าคุณอยากรู้ว่าเขาจะกลับมาไหม เมย์มองว่าอาจจะไม่ เพราะว่าเขามั่นใจว่าเขาทำถูกแล้ว เป็นพลังงานคนที่ว่าต่อให้คุณไปคุยกับเขา หรือต่อให้คุณไปง้อเขาตอนนี้อะไรเงี้ย หรืออยากจะให้เขากลับมาอะไรเงี้ย เมย์มองว่าสิ่งที่คุณได้กลับมาคือ คือความเจ็บปวดและคำพูดแรงๆซะมากกว่านะคะ โอเค มาดูว่าถ้าเขาคนนี้บอกอะไรกับคุณได้ เขาอยากจะบอกอะไร I want to be more than friends มันก็ประมาณนั้นว่าเขารู้สึกกับคุณมากกว่าเพื่อน อยากเป็นมากกว่าเพื่อน I wish I had treated you better เนี่ยมันคือสิ่งที่เขาคิดเยอะคิดมาก เขาแบบ เขาคิดว่าตัวเขาเองควรที่จะดูแลคุณให้ดีกว่านี้อะไรเงี้ย I don't react when people mention you เวลาใครถามถึงคุณเขาก็จะนิ่งจะเงียบ ไม่ได้แสดงออกอะไร I am afraid to contact you นะคะ เขากลัวที่จะติดต่อคุณ กลัวที่จะต้องเป็นคนผิดนะคะ กลัวที่จะต้องมายอมรับว่าตัวเองผิดอะไรเงี้ย I left when I saw you with someone บางคนเขาเลือกที่จะทิ้งคุณไป เพราะเขาคิดว่าคุณเองมีคนอื่น โดยที่ไม่ได้ฟังเหตุผลอะไรของคุณนะคะ I love you uncon- unconditionally นะคะ จริงๆ คนคนนี้เมย์มองว่าเขาเองก็มีความรัก มีความรู้สึกดีๆให้กับคุณ มีความหวังดีให้กับคุณ แต่ว่ามันเหมือนเขามีบาดแผลอะไรบางสิ่งบางอย่างในใจนะ เหมือนเขายึดตัวตัวตนตัวเองเป็นหลักมากเกินกว่าที่จะเห็นความจริงอะไรบางสิ่งบางอย่างของตัวเองนะคะ แต่เขาก็รักแล้วก็หวังดีกับคุณนะ We will be together again เขาบอกว่าเราจะกลับมาอยู่ด้วยกันอีกครั้งหนึ่ง We need to let each other go เราควรที่จะปล่อยกันและกันไป บางคนเขาชอบที่คุณง้อเขา อืม ไม่รู้สึกประมาณนั้น I am becoming a better person บางคนเขาอาจจะอยู่ในจุดที่ชีวิตแบบ อยู่ในจุดเปลี่ยนที่กำลังเข้าใจว่า เออ จริงๆที่ผ่านมาเขาอาจจะไม่ได้เป็นคนดี การตัดสินใจของเขาอาจจะไม่ได้ดีก็ได้ เพราะขึ้นว่าเขาเองกำลังจะเป็นคนที่ดีขึ้นนะคะ เขาบอกว่า I am not available บางคนเขามีแฟนอยู่แล้ว เขาไม่ว่าง เขาไม่โสด หรือบางคนงานยุ่งนะคะ ก็ได้ It was my fault นะคะ but I blame you เขาบอกมันเขารู้ดีว่ามันคือความผิดของเขา แต่ว่าเขาโทษคุณนะคะ อ่ะมาดูว่า The Romance Angel อยากจะบอกอะไรคุณในเรื่องความรัก Love yourself first นะคะ Your self-respect makes you more romantically attractive รักตัวเองก่อนนะคะ การที่คุณรักตัวเองจะทำให้คุณเองดึงดูดความรักดีๆเข้ามา และทำให้คุณเองมีเสน่ห์ Passion allow your heart and soul to sing with joy. Flirt extend, extend your light-hearted energy to other. Release your ex นะคะ The time has come to clear your energies. โอเค ค่อนข้างชัดเจน เดี๋ยวเมย์พูดทีเดียว Let go of control issue นะคะ Allow this situation to unfold naturally ไพ่บอกว่าปลดปล่อยคนนี้ไปซะ เขาอาจจะไม่ได้คู่ควรกับชีวิตคุณ คุณต้องรักตัวเองก่อน ถ้าเขาเป็น ex ถ้าเขาเป็นแฟนเก่า ปลดปล่อยเขาไปซะ ปลดปล่อยพลังงานเหล่านั้นไปซะ คุณมีโอกาสที่จะได้เจอใครสักคนเป็นคนใหม่ๆ จะเป็น passion ใหม่ๆ เข้ามาในชีวิตนะคะ เขาจะเข้ามาจีบคุณ เขาจะเข้ามา flirt กับคุณ มันเป็นพลังงานดีๆ มันเป็นพลังงานใหม่ๆ ที่จะเข้ามาในชีวิตคุณหลังจากนี้นะคะ หรือว่าในช่วงนี้ก็ได้เนาะโอเค มาดูว่าไพ่ Rose Oracle อยากจะให้คำแนะนำอะไรชาวราศีธาตุลมคะ คุณบางคนคุณอาจจะดีลกับชาวราศีธาตุลมนะคะ เหมือนกันกับคุณ พลังงานหลักๆ คุณอาจจะดีลกับชาวราศีกันย์ได้นะคะ อ่ะไหนดูสิไพ่ Rose Oracle อยากจะบอกอะไรกับชาวราศีธาตุลมคะ The Crown Wow the crowning the crowning นะคะ uh, initiations นะคะ thresholds birth rebirth นะคะ a seat at the table ว้าว ให้บอกว่านะคะ คุณเห็นว่า crown คือมงกุฎใช่ไหม ให้บอกว่าการที่คุณเองอะจะต้องเปลี่ยนนะคะ มันเหมือนชีวิตคุณจะต้องมาเริ่มต้นใหม่ คุณจะได้รับโอกาสอะไรใหม่ๆ ที่จะทำให้ตัวคุณเองรู้สึกมี power กับตัวเองมากขึ้น ได้รับการให้เกียรติ การให้ค่านะคะ การให้ความเคารพจากคนรอบข้างมากขึ้น จะมีโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิตคุณนะ แต่อาจจะต้องใช้เวลานิดนึง ชีวิตคุณจะต้องเหมือนตายแล้วเกิดใหม่นะคะ มันเหมือนแบบเกิดใหม่เลย เกิดมาเป็นคน เกิดใหม่เหมือนเป็นคนที่แบบ ชีวิตดีเลยอะค่ะ เหมือนแบบที่ผ่านมาสถานการณ์เนี้ยมันจะทำให้คุณเองอะเป็นคิงกลายจากจากเด็กน้อยคนนึงกลายเป็นคิงกลายเป็นควีนได้เลย ดังนั้นปล่อยให้ตัวเองได้ได้เกิดใหม่นะคะ ปล่อยให้เรื่องราวนี้มันผ่านไป I sit at a table เมย์รู้สึกว่า คุณเองกำลังจะได้รับโอกาสอะไรบางสิ่งบางอย่าง เป็นโอกาสสำคัญในชีวิตคุณ แล้วมันจะเป็นโอกาสที่คุณเองจะต้องไปอยู่ในจุดที่การตัดสินใจของคุณจะกระทบต่อคนอื่นๆ แล้วก็เป็นการตัดสินใจสำคัญ เป็นตำแหน่งสำคัญ เป็นหน้าที่สำคัญของกลุ่มคนใดกลุ่มคนหนึ่งนะคะ กลุ่มคนใด เออ ใช่ไหม <laughs> ของกลุ่มคนนะคะ สักกลุ่มคน <laughs> ไม่พูดอะไรอะนะ กับกลุ่มนะ กับกลุ่มคน มันเหมือนกับว่าคุณเองอาจจะ ถ้าคุณเองทำงานเกี่ยวกับ เป็นพวก อ่า อินฟลูเอนเซอร์นะคะ หรือทำงาน ทำงานในแบบตำแหน่งใหญ่ๆ หรือบริษัทใหญ่ๆ อะไรเงี้ย เมย์มองว่าโอกาสที่คุณจะได้รับอะ มันจะทำให้ตัวคุณเองเป็นคนที่เป็น center of attention ก็คือเป็นคนที่เป็นศูนย์กลางของจุดสนใจของคนรอบข้าง หรือว่าเป็นจุดเด่นนะคะ แล้วก็คำพูดของคุณ เสียงของคุณ สิทธิ์ของคุณจะทำ มันเหมือนค่อนข้างมีพลังในตัวเองนะ ประมาณลักษณะประมาณนั้นนะ อ่ะโอเค มาดูว่าไพ่ The Whisper of Love อยากจะให้คำแนะนำอะไรชาวราศีธาตุลมในเรื่องของความรักนะคะ โอเค Act as if your partner is here นะคะ whatever you have someone in your life or not act as if they are with you ฮะ เมย์มองไม่เห็น so you will always consider them เขาบอกว่ามันเหมือน fake it until you make it นะคะ ประมาณว่าแบบทำให้เหมือนตอนนี้คุณเองมีความรักดีๆอยู่แล้วนะคะ มีความรักที่คุณต้องการอยู่แล้ว ทำเหมือนว่าทำชีวิตใช้ชีวิตให้เหมือนกับว่าตอนนี้คุณเองอะมีเขาอยู่ในชีวิตอยู่แล้ว เจอคนคนนั้นของชีวิตแล้วนะคะ แล้วทำมันไปทุกวันนะคะ มันเหมือนกับว่าให้ตัวคุณเองได้เตรียมตัวได้ไปเจอความรักที่ดีความรักที่ใช่ แต่ถ้าคุณเองมีความรักที่ดีนะคะ ก็ดูแลกันให้ดี นี่คือสิ่งที่ไพ่ออกมาลักษณะนี้ เวลาจะทำอะไรคิดถึงความรู้สึกกันและกันนะคะ แล้วก็ใช้คำว่าเมตตาในการดำรงความสัมพันธ์เนาะ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะที่ฟังกันมาจนถึงทุกจนถึงตอนนี้นะคะ แล้วก็แบบติดตามกันมาแบบมาตลอดนะคะ ตอนนี้ก็ ยี่สิบ นาทีผ่านไปแล้ว ขอบคุณที่สละเวลาฟังนะคะ อยากดูดวงส่วนตัวปรึกษาส่วนตัวแอดไลน์ ไอ ดี ที่มีให้ไว้ใต้คลิป วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ